ตอนนี้ฉันถึงมาเก๊าแล้ว จะบอกว่าตม.ไม่ถามอะไรเลย นอกจากจะไม่ถามแล้วก็แทบจะไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำเหมือนกับว่าเขา ขอดูพาสปอร์ต คือเตรียม immigration อะที่เรากรอกไว้อยู่แล้วอะยื่นให้เขาแล้วเขาบอกว่าไม่ใช้ คือเหมือนเขาแบบปัด โบกมือเลยบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช้ เราก็เลยยื่นแต่พาสปอร์ตไป แล้วฉันเตรียมเอกสารแบบเป็นปึกทั้งแผนเดินทางทั้งอะไรก็คือว่าเขาก็ไม่ได้ดูเลย แล้วก็ให้ผ่านมาง่ายมาก ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ประมาณตี 3:30จริงๆเราตั้งใจจะทำคอนเทนต์ ใช้เงินมาเก๊าปาตังกา 50 MOP กับการเที่ยว one day trip ให้ได้ ซึ่งเหมือนแผนจะล่มตั้งแต่เริ่มมาเลย เพราะว่าทุกอย่างปิดหมดไม่สามารถแลกเงินได้ ซึ่งเราจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อตั๋วรถบัสนะคะ เข้าไปในเมือง ก็ไม่รู้จะยังไง แล้วก็วันนี้ก็ฝนตกด้วย ดูฤกษ์ไม่ดี แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไป กดตู้น้ำกัน เพื่อที่จะเอาเงินทอนมา ไม่รู้ว่ามันจะได้มาเท่าไหร่อะลอง นี่มาละ อันนี้กด buy ตรงนี้ กด buy ใช่ไหม เราอยากได้เหรียญ เราเลยมีแผนว่าเราจะซื้อแบบอันราคา13บาท หรือ13บาทดีกว่า มีสไปซ์กับโค้ก เอาโค้กดีกว่าไหม เฮ้ย เอาเลย ชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวเสียอะไรอีกแล้วอะกูน้ำตาลเต็มขั้นเลยอะค่ะ เอาละมึง สแกน Alipay cash cash อ่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้ะแม่ ทำไมอะ อุ้ยมันซื้อไม่ได้อะแก ฉันผิดอะไร หลังจากที่เราไปคุยกับ information คุยกับอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาบอกว่า มันไม่มีตู้สำหรับซื้อตั๋วรถบัส เราจะต้องใช้เหรียญน่ะ หยอดเข้าไปในตู้ที่มันอยู่บนรถบัสเลย เราถึงจะแบบเหมือนใช้บริการเขาได้เว้ย แล้วก็เลยถามต่อว่าแบบแล้วฉันน่ะสามารถแลกเหรียญได้ที่ไหน เขาบอกว่าตอนนี้มันปิดหมดเลย คืออยู่ต้องรอเช้า ซึ่งบัสเปิดทำการอะนะ บัสจะมีเที่ยววิ่งอะตั้งแต่6 โมงเช้าเว้ย แล้วก็ ไอ้ร้านสะดวกซื้ออะเปิด8 โมง ฉันก็เลยคิดว่า กูเดินไปเซเว่นที่ใกล้ที่สุดละกัน 2.5 กิโล ไหนๆก็ขนาดนี้แหละ